สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ อ่า บ้านบนภูเขาจ้ะ ตอนนี้ก็เป็น อ่า ประมาณหนึ่งองลบหนึ่งองศาจ้ะ แต่ว่าแดดออกนะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่จ้ะเพื่อนๆ นำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้า บ้านบนภูเขาจ้า ขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง หิมะจ้า หิมะ คลิปนี้ขอพอเพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า